เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2562 บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ นายชาครินอินอิ่มวรปราช นายอำเภอชนแดนเป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 30 รูป เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จากนั้นเป็นพิธีบำเพ็ญกุศลพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์และในช่วงเวลา 8 นาฬิกาที่สนามหน้าที่ว่าการอำเภอชนแดนนายอำเภอชนแดนเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชนและภาคประชาชน ร่วมวางพวงมาลาเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตามลำดับ โดยมีนางวรัญญาอินอิ่มวรปราชนายกกิ่งกาชาดนายพิทยาดวงพัตราปลัดอาวุโสอำเภอชนแดน และประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนกว่า 500 คน ส่วนในช่วงเวลา 19 นาฬิกาที่หน้าที่ว่าการอำเภอชนแดนนายอำเภอชนแดนนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าในอำเภอชนแดนร่วมพิธีจุดเทียนน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และร่วมยืนสงบนิ่ง 57 วินาที นอกจากนี้ชาวอำเภอชนแดนยังได้ร่วมกันจัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด บริเวณวัดพระพุทธบาทชนแดน ร่วมกันตรวจสอบไฟฟ้าประปาความปลอดภัย ความพร้อมของการใช้งาน ระบบไฟฟ้าประปาวัดและกิจกรรมพัฒนาที่เกี่ยวเนื่องกับพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และน้อมรำลึกเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระปิยมหาราช